แน่ใจนะว่าจะมาบวชวัดนี้
หลวงพ่ออย่ามาเลือกปฏิบัติหน่อยเลยค่ะ
แล้วหลวงพ่อติดอะไรเหรอคะ
ก็ติดที่พวกพี่เป็นกะเทยไง
ออส พาสามคนนี้ไปหาพระพี่เลี้ยง
เพราะคิดแบบนี้แหละความคิดกลายเป็นเครื่องหลอกหลอนเสียเองแล้วก็เป็นอกุศลเสียเองไง ก็คือตามหลักแล้วจิตไม่มีเพศอยู่แล้วนะไม่มีเพศนะจิตเป็นนามธรรมความรู้สึกนะกุศลเช่นสติสมาธิก็ไม่เกี่ยวกับเพศไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายไม่มี หรือว่าทุกข์หรือสุขก็ไม่ได้มีภาวะบ่งชี้ของความเป็นเพศเพศหญิงหรือชายนะความเจ็บความร้อนความหนาวความเย็นความหิวความโกรธความอิจฉาเป็นนาทีต่างๆนานา ทำจริงธรรมะมันพ้นจากสมมติบัญญัติก็คือขอฝากท่านเหล่านี้ท่านไหนทั้งปวงแล้วเนี่ยนะก็คือท่านมองข้ามบัญญัติสมมติได้เลยตามหลักธรรมแท้ๆแล้วไม่มีเพศ ขอให้เราเนี่ยนะศึกษาวิธีที่จะเจริญกุศลหรือว่าสร้างคุณงามความดีคิดดีพูดดีทำดีดีที่สุดในชาตินี้ ถึงแม้ว่าในเพศภาวะรูปแบบภายนอกเนี่ยนะ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าจิตใจอาจจะมีความโน้มเอียงไปอย่างนู้นอย่างนี้นะแต่นั่นคือมันก็เป็นประเด็นนั้นซึ่งมันติดมาแล้วนะ จริงๆแล้วก็คือมันมีบุคคลประเภทหนึ่งที่บรรลุธรรมไม่ได้เนาะ นะก็คือท่านเรียกว่าเป็นบุคคลผู้อาภัพ อาภัพพระบุคคล นะ ก็คือคนที่มีสองเพศในตัวเดียวกันท่านเรียกว่าบันดอก ไม่ใช่กระเทยไม่ใช่เกย์นะคนที่มีอวัยวะนะทั้งหญิงและชายอยู่ในตัวเดียวกันนะซึ่งปัจจุบันก็เห็นเขาลงข่าวอยู่เมื่อเร็วๆนี้ว่ามีจริงๆในเมืองไทยนี่ก็ มีทั้งอวัยวะหญิงและชายอยู่ในตัวเดียวกันอย่างนี้ท่านว่าเป็นอภัพพบุคคลบุคคลผู้อาภัพไม่สามารถขึ้นสู่มรรคผลนิพพานได้ในชาตินี้แต่ก็ไม่ได้หมายว่าจะพัฒนากุศลหรือว่าคุณงามความดีไม่ได้ไงนะแต่ชาตินี้ก็ทำดีที่สุดสร้างเหตุใหม่สร้างเหตุใหม่รูปแบบก็จะเปลี่ยนไป